Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ผมว่า ปีนี้นะครับ ปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมองโลกเราเป็นสักคนคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าน่าจะเข้าปีชงมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ย โอ้โห บอกกับทุกท่านตามตรงนะครับ ว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ย เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าใครได้เข้าการลงทุนมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมว่า มีหลากหลายเหตุการณ์ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ได้เห็นได้เห็นภาพต่างๆนะครับว่า เอ่อเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจต่างๆนะฮะผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาเรียนรู้ที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็เราก็จะเริ่มเห็น logic ต่างๆที่เกิดขึ้นในการลงทุนนะครับว่าพอเหตุการณ์ A เกิดขึ้นจะเกิด B เกิด C เกิด D นะครับแล้วถ้าเกิดในอนาคตเกิดเหตุการณ์ที่มันคล้ายๆกันถ้าเกิด A ปุ๊บเราก็จะอาจจะอาจจะสามารถคาดการณ์ได้เลยว่าเดี๋ยว C กับ D จะต้องมาดังนั้นเราก็อาจจะไปลงทุน C กับ D รอได้เลยเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้แล้วก็เก็งกำไรแล้วก็ลงทุนกับมันได้นะครับซึ่งนักลงทุนก็ต้องเรียนกับท่านตามตรงนะครับมันต้องมีความจมูกไวนิดนึงซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ จมูกเรารับกลิ่นรับเหตุการณ์อะไรจมูกไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาชวนทุกท่านคุยอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันนะครับที่ผมว่า สำหรับเราที่เป็นนักลงทุนไทยเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะต้องมี position มีการกระจายการลงทุนในไทยเนี่ยครับไม่มากก็น้อยทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยถ้าใครทำงานประจำอยู่ลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าลงทุนพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่เนี่ยยังไงก็มีหุ้นไทยในพอร์ตแน่ๆนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเริ่มต้นศึกษาหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังเป็นตลาดการลงทุนที่น่าเริ่มต้นศึกษาที่สุดสำหรับคนไทยแบบเราอยู่ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ barrier ทางภาษาต่างๆที่ผมอาจจะไม่ได้แบบ fluent เรื่องของภาษาอังกฤษมากการฟังสื่ออ่านภาษาไทยอ่านงบภาษาไทยเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า comfort มากกว่านะครับส่วนตัวผมเป็นแบบนั้นแต่ว่า ปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องยอมรับกับทุกคนครับว่าเริ่มมีการกระจายพอร์ตการลงทุนเนี่ยไปยังต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆจาก หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม ไม่ใช่แค่ผมนะครับจริงๆผมถามเพื่อนๆนักลงทุนรุ่นพี่ที่อยู่ในตลาดการลงทุนมานานกับผมระดับยี่สิบปีหรือว่าไปฟังนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนใหญ่ๆอย่างเสี่ยป๋องต่างๆที่แบบเสี่ยยักษ์ที่เริ่มต้นลงทุนต่างๆหรือดอกเตอร์นิเวศเองนะครับก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องมีการกระจายการลงทุนไปต่างประเทศบ้างนะครับตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวอาจจะไม่ work สักเท่าไหร่ในช่วง ห้าถึงสิบ ปีนี้นะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าทำไมนักลงทุนถึงแห่กระจายการลงทุนไปที่ต่างประเทศนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นตัวเลขเชิงประจักษ์เลยนะครับไม่ได้คิดไปเองไม่ได้รู้สึกไปเองนะครับคนไทยขนาดนักลงทุนรายย่อยๆยังหนีไปนะครับกองทุนต่างๆเป็นเงินต่างๆต่างชาติไม่ต้องห่วงครับเขามีไปลงทุนต่างประเทศแน่นอนนะครับ ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องเรื่องนี้นะครับว่าทำไมตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index เนี่ยมันถึงไม่ไปไหนสักทีทำไมคนถึงไม่ค่อยอยากจะลงทุน มันถึงไม่สามารถทำ all time high ได้สักทีเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปมองแถวๆปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับใครซื้อ แอล ที เอฟ ช่วงนั้นช่วงนั้นยังเป็น แอล ที เอฟ อยู่ยังไม่เป็น เอส เอส เอฟ นะครับ ก็น่าจะขาดทุนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบเป็นจุดสูงสุดใหม่นะช่วงเวลานั้นและปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ยังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่เมื่อเทียบกับตอนนั้นได้มันก็ลงมาต่ำกว่าอีกแล้วนะครับถ้าจะพูดว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วง lost decade ที่ตลาดหุ้นไทยไม่ไปไหนเลยเนี่ย ก็ไม่ใช่คำพูดที่ผิดสักเท่าไหร่นะครับถ้าใครมีการกระจายการลงทุนค่อนข้างมากหน่อยไม่ได้เลือกโฟกัสและเลือกหุ้นถูกตัวเนี่ยไม่ได้ไปจั่วโดนอย่างเดลต้าไม่ได้ไปจั่วโดนอย่างกลุ่มหุ้นเจและขายทันอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่ได้แบบพอร์ตมันก็จะไม่ได้กำไรแบบมหาศาลขนาดนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเน้นถือยาวลงทุนเนี่ยจะค่อนข้างเจ็บปวดกับช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ถ้าใครมีการสับเปลี่ยน sector rotation มีการสับเปลี่ยนหุ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยจริงๆก็บอกกับทุกคนว่ามันสามารถทำกำไรได้ถึงแม้ดัชนีภาพรวมจะไม่ไปไหนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็มีหุ้นบางตัวที่มันเป็นแบบ super stock ที่ขึ้นมาหลายเด้งอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าใจนะครับว่าทำไม ตลาดหุ้นไทยมันถึงไม่ไปไหนนะครับต้องยอมรับก่อนว่าตลาดหุ้นเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับผมจะเปรียบเทียบมันเหมือนกับตะกร้าใบหนึ่งนะครับซึ่งโลกใบนี้ครับมีหลากหลายตะกร้ามากๆซึ่งตะกร้าแต่ละตะกร้าบนโลกเนี่ยก็หมายถึงตัวแทนของตลาดหุ้นแต่ละที่ถูกไหมครับซึ่งตลาดเอ่อตะกร้าที่ดูเซ็กซี่หน่อยกลิ่นหอมหน่อยนะครับคนก็อยากจะโยนเม็ดเงินลงไปใส่ตะกร้าใบนี้เพราะว่าคาดหวังว่าในอนาคตเงินเวลาดึงออกจากตะกร้าใบนี้เนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นมันจะใหญ่มากขึ้นนะครับดังนั้นการที่ตลาดหุ้นมันจะวิ่งไปข้างหน้าได้ครับมันต้องมีคนเอาเงินมาใส่เยอะๆครับทุกคนมันไม่มีทางที่ตลาดหุ้นขึ้นได้โดยที่ไม่มีเงินมาใส่แน่นอนเรื่องนี้จะเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะต้องดึงดูดเม็ดเงินครับทั้งจากต่างชาติทั้งจากนักลงทุนรายย่อยนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบันต่างๆต้องดึงเม็ดเงินกลับมาให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเม็ดเงินไม่มาตลาดหุ้นก็จะไม่วิ่งนะครับแล้วตลาดหุ้นนะครับไม่ใช่สินค้าผูกขาดนะครับโดยโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ได้มีความแบบมี มีเอกลักษณ์มีความ uniqueness ที่ถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยต้องลงทุนหุ้นไทยเท่านั้นถึงจะได้นะครับต้องบอกว่าภาพของตะกร้าของเราตอนนี้ครับมันจะเป็นตะกร้าใบหนึ่งที่ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่ามันจะดูเก่าๆโทรมๆแก่ๆหน่อยไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่มันไม่ค่อยเซ็กซี่เหมือนกับตะกร้าที่ออกแบบด้วยวัสดุใหม่มีกลิ่นหอมแล้วคนอยากจะไปลงทุนนะครับซึ่งไอ้ตะกร้าใบเนี้ยก็ต้องยอมรับอีกครับว่ามันสะท้อนจากภาพรวมเศรษฐกิจมาจากพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูพื้นฐานของหุ้นจริงๆหุ้นตลาดหุ้นคือพื้นที่ของรวมหุ้นขนาดใหญ่ถูกไหมครับดังนั้นหุ้นนะครับมันจะเติบโตได้ดึงดูดเม็ดเงินได้มันก็จะต้องมาจากผลประกอบการที่ดีเป็นพื้นฐานก่อนถ้าไม่นับว่าหุ้นปั่นมีการเทปั่นเอาข่าวมาเล่นกันนะครับถ้ามันจะโตแบบออร์แกนิกได้มันจะต้องมีกำไรที่เพิ่มขึ้นซึ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นก็จะต้องมาจากการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนภาคเอกชนต่างๆลงทุนต่างๆใส่เข้าไปถูกไหมครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย มันไม่เกิดภาพนั้นขึ้นครับทุกคนมันมันประเทศไทยเหมือนกับเครื่องจักรที่มันแบบทำงานช้าๆสนิมเกาะนิดนึงเรายังไม่เรายังเคาะสนิมไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดมองว่าเครื่องจักรผลิตเงินหรือว่าพื้นฐานของประเทศเศรษฐกิจไทยของเราตอนนี้เนี่ยผมว่าบ้านเราพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่าส่งออกกับท่องเที่ยวเยอะมากนะครับถ้าไปดูสัดส่วน จี ดี พี ค่อนข้างสูงเลยส่งออกนี่ก็จะมีทั้งส่งออกสินค้าแล้วก็ส่งออกบริการนะครับอย่าง พวกส่งออกสินค้าพวก manufacturing ต่างๆนะครับก็จะกินสัดส่วน จี ดี พี ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภาค service อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าไปเทียบ กับฝั่งทางยุโรปที่เขามีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างโอเคหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยภาค service เขาอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างน้อยแล้วก็ยังไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมหลักซะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแบบนี้ครับทุกคนพอเราพึ่งพาส่งออกมากนะครับในช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้ ดีขนาดนั้นนะครับการที่จะส่งออกไปได้มันต้องมีผู้ซื้อถูกไหมครับแล้วพอเราพึ่งพาส่งออกเราไม่ได้พึ่งพาแบบการกระตุ้นภายในประเทศนะครับเราเน้นผลิตแล้วส่งออก พอคนที่เราส่งออกไปคนที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยเขาไม่ได้แบบ ร่ำรวยหรือว่าแบบมีเงินเหลือเฟือเหมือนแต่ก่อนนะครับมันก็เลยทำให้ส่งออกไม่ค่อยกระเตื้องครับแบบชะลอตัวด้วยซ้ำมันอาจจะเติบโตก็เติบโตเล็กน้อยนะครับรวมถึงการส่งออกการท่องเที่ยวการเวลาเวลาที่มีต่างประเทศต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเราจะนับว่าเป็นการส่งออกบริการรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงประมาณแถวๆปี สองพันสิบหก ไล่มาจนถึงก่อนโควิดเนี่ยเรากระตุ้นท่องเที่ยวได้ดีมากๆนะครับปีหนึ่งเรามีนักท่องเที่ยวก่อนโควิดเนี่ยประมาณสักสี่สิบล้านคนสี่สิบกว่าล้านคนได้เลยนะครับค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเรียนกับทุกท่านตามตรงนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับเวลาหลังจากนี้ไปถ้าเราสามารถดึงนักท่องเที่ยวกลับมาได้ได้เท่าเดิมก็ตามนะถึงสี่สิบล้านคนปัจจุบันตอนนี้ยังไม่เท่านะครับมันยังไม่กลับมา แต่ว่าถ้าเกิดสมมติกลับมาที่สี่สิบล้านคนได้จริงๆเนี่ย ผมว่าเราก็กระตุ้นด้วยการท่องเที่ยวได้มากกว่านี้ได้อีกไม่เท่าไหร่หรอกครับเราจะกระตุ้นยังไงครับว่าเพราะว่าเวลาเขามาเขามาเป็น season ถูกไหมครับแล้วพื้นที่การท่องเที่ยวการบริการต่างๆพื้นที่มันมีจำกัดนะครับ มันยัดมากกว่านี้ไม่ได้หรอกครับมันมันต่อให้กระตุ้นได้ก็ไม่เกินเท่าสองเท่าอะผมว่าเต็มที่แม็กซิมัมมันอยู่เท่านี้แหละนะครับเอ่อรวมถึงจะให้นักท่องเที่ยวมา spend ให้มากขึ้นนะครับคำถามคือเขามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยคือเอาจริงๆผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเมืองไทยมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างถูกนะครับมันเลยดึงดูดต่างชาติเข้ามาได้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะคาดหวังว่าจะให้มาเที่ยวแบบเป็น luxury เหมือนที่ไปเที่ยวดูไบไปใช้จ่ายช้อปปิ้งหนักๆเหมือนฝั่งนู้นเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่จุดเด่นหลักที่เราบิวการท่องเที่ยวมาแบบนั้นนะครับแล้วมันอาจจะทำได้ค่อนข้างยากเลยแล้วการที่จะทำแบบการท่องเที่ยวสไตล์แบบ luxury แบบนั้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมมือทางภาครัฐบาลส่งเสริมเต็มที่รวมถึงภาคเอกชนที่จัดหนักจัดเต็มด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้อาจจะดันการท่องเที่ยวก็ดันไม่ขึ้นถูกไหมครับแล้วนักท่องเที่ยวจีนเองที่เคยเป็นแบบกระดูกสันหลังของเราเลยนะฮะแบบแบกมาปีหนึ่งเป็นสิบล้านคนจากสี่สิบล้านคนเนี่ยแล้วใช้จ่ายหัวหนึ่งแบบ ห้าหมื่น หกหมื่น บาทนะครับเงิน หมุนเวียนกระจุยกระจายเนี่ย แล้วตอนนี้พี่จีนเราก็เขาเรียกว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับเขาก็มีปัญหาของทางเขาเหมือนกันทั้งเรื่องของหนี้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆดังนั้นนักท่องเที่ยวจีนเองก็เลยออกมาเที่ยวทั่วโลกน้อยลงนะครับไม่แค่ไม่ใช่แค่มาเที่ยวที่ไทยน้อยนะครับออกไปเที่ยวทั่วโลกน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกไม่ดีส่งออกมันไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้ เราก็เลยนึกภาพไม่ออกครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันจะมันจะไปด้วยอีท่าไหนถูกไหมครับดังนั้นเราก็เลยพยายามทำอีกด้านหนึ่งอ่ะทุกท่านก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็พยายามให้ต่างชาติกลับมาลงทุนในไทยเรานะครับเกิดเอ่อ foreign direct investment นะครับกลับเข้ามาลงทุนนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับอีกครับว่าเวลาต่างชาติจะพิจารณาการลงทุนหรือว่าตั้งฐานการผลิตหรือเข้ามาทำธุรกิจนะครับเขาก็ต้องเปรียบเทียบกับ peer รอบข้างของเราถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียเวียดนามเนี่ยที่เป็นคู่แข่งหลักเนี่ย ก็ต้องยอมรับอีกครับว่า ประเทศไทยเราสู้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับด้วยหลากหลายปัจจัยเดี๋ยวเราจะร้อยเรียงไปข้างล่างกันต่อนะฮะ มันก็เลยทำให้เราดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติได้ค่อนข้างน้อยครับเมื่อเปรียบเทียบกับอินเดียและเวียดนามในช่วงที่ผ่านมาเขาไปลงทุนทั้งฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะมากกว่าแล้วก็ในช่วงที่เกิดโควิดนะครับก็เกิดกระแสเรื่องของการที่โยกย้ายถิ่นฐานกลับประเทศตัวเองด้วยเพราะว่า เวลา supply chain มันขาดมันมันขาดสะบั้นแล้วเนี่ยมันลำบากจริงๆนะฮะมันก็เลยทำให้เกิดนโยบายที่ว่าอ่ะอย่างน้อยมันก็ควรจะผลิตครบลูปได้บ้างบางส่วนที่อยู่ในประเทศตัวเองครับดังนั้นเขาก็จะมีการเหมือน resupply chain ตัวเองใหม่มีการถอนทุนออกไปจากประเทศเราด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาตลอด ห้า หก เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเราค่อนข้างค่อนข้างพัฒนาได้ช้า จะเรียกว่าเราหา S-curve ตัวใหม่ไม่เจอก็ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าอย่างหุ้นในในในตลาดหุ้นของเราเนี่ยครับเราไม่มีอุตสาหกรรมใหม่ๆเลยนะครับทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรม manufacturing service ต่างๆเอ่อ ไอ ที นี่น้อยมากเอ่อ healthcare ที่เป็นแบบเทคโนโลยีแบบ healthcare ก็น้อยมากหรือว่า อุตสาหกรรมที่มันอยู่บน megatrend จริงๆเอ่ออย่าง เอ ไอ อย่างเรื่อง เอ่อ อี เอส จี ก็น้อยนะครับเรื่องของพลังงานสะอาดก็ ธุรกิจไปดูเลยครับธุรกิจในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยเออหุ้นที่ผลิตแบตได้มีอยู่ไม่ถึงสิบตัวนะครับทุกคนน้อยมากครับห้า ห้าตัวผมว่าไม่เกินนะถ้าที่ผมอ่านงบมา ซึ่งมันมันไม่ได้ล้อกับอุตสาหกรรมในภาพใหญ่แล้วพอเราเป็นอุตสาหกรรมเก่านะครับมันมีแต่ demand จะทรงๆคือถ้าเกิดทุกท่านลองนึกถึง S curve ในใน business cycle ครับมันจะมีช่วงเริ่มต้นถูกไหมครับช่วง growth ช่วง mature แล้วก็ช่วง decline นะครับผมว่าอุตสาหกรรมในบ้านเราส่วนใหญ่อยู่ในช่วง mature ครับยังยังไม่ถึงกับขั้น decline นะครับ mature มันจะโตแต่มันไม่โตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอจุดหนึ่งพอมีสินค้าบริการอื่นเข้ามาแทรกมันก็จะลงช่วง decline นะครับมันก็เลยทำให้ภาพไทยของเราตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยเซ็กซี่นะครับแล้วถ้ามองไปในอนาคตเอาตรงก็ยังไม่เห็นภาพอยู่เหมือนกันนะครับมันก็ยังมีเรื่องของอ่าเรื่องของการเมืองในช่วงที่ผ่านมานะครับรวมถึงในอนาคตที่เราจะเสี่ยงกับเรื่องของ twin deficit อีกนะครับว่าเรื่องของการแจกเงินเรื่องของเอ่อเรื่องของ วินัยทางการคลังที่อาจจะแย่ลงที่ต้องมีการกู้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับมันก็เลยทำให้ภาพรวมต่างๆแล้วเราต่างชาติเองไม่ต้องต่างชาติหรอกคนไทยเรามองเองเนี่ยเรายังไม่เห็นภาพเลยนะครับว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นได้ยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดมองจริงๆมองลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเราจะเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันซ้อนอยู่ลึกเข้าไปอีกด้วยนะครับที่ถ้าไม่เร่งแก้นะครับผมว่า โอ้โห เดี๋ยวเราจะมี lost decade อีกสิบปีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองย้อนหลังไปจริงๆเนี่ยในช่วงสิบปีที่ผมพูดถึงว่าตลาดหุ้นไทยเราไม่ไปไหนนะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็น leading indicator ที่แทบจะบอกทุกอย่างบอกล่วงอย่างล่วงหน้าเลยนะครับมีความแม่นพอสมควรด้วยนะครับนักลงทุนแบบเราเรามองล่วงหน้าเราคิดวิเคราะห์แล้ว ไม่ได้วิเคราะห์ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปได้นะครับทุกคนแล้วการที่มันสะท้อนออกมาในดัชนีรูปแบบนี้เม็ดเงินไม่ไหลเข้าเนี่ยมันสะท้อนแล้วนะครับว่าสิบปีนี้เป็นสิบปีที่ว่างเปล่านะครับไทยเราเติบโตช้ากว่าทั่วโลกมากๆนะครับรายได้ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงประมาณปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยที่ผ่านมานะครับเรารายได้เราเติบโตประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องเทียบเงินเฟ้อนะครับทุกคนต่ำกว่าเงินเฟ้อแน่ๆทั้งเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่ยังเป็นปัญหาคาราคาซังที่มันไม่ขึ้นสักทีเวลาขึ้นทีห้าปีขึ้นทีหนึ่ง สิบปีขึ้นทีหนึ่งนะครับดังนั้นมันเลยทำให้รายได้เฉลี่ยหรือ จี ดี พี ต่อหัวของบ้านเราเนี่ยมันเติบโตช้านะครับแล้วก็ ปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้ World Bank ออกมาพูดเลยว่าเอาอย่างอินโดเขาเทียบกับอินโดแล้วกันนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอินโดมีปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันที่ ที่เดือดกว่าบ้านเรามากนะครับปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอินโดมีปัญหาเรื่องของคอร์รัปชันหรือดัชนีเรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ย ดีกว่าบ้านเราแล้วนะครับ World Bank พูดนะครับผมไม่ได้พูดเองนะครับดังนั้นผมว่ามันก็จะมีปัญหาเชิงโครงสร้างอีกอย่างเช่นโครงสร้างที่ต้องรีบแก้ไขมากๆคือเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับสังคมผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆจะบอกว่าเจอกันทั่วโลกก็ใช่นะครับแต่ว่าหลายๆที่ที่กำลังที่เจอปัญหาสังคมผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มมีนโยบายในการเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับแต่ประเทศไทยเรายังไม่มีนะครับแล้วก็ยังมีคอนฟลิกต์อีกหลายๆเรื่องที่ทำให้เขาอาจจะยังทำไม่ได้นะครับซึ่งสังคมผู้สูงอายุนี่เป็นปัญหามากนะครับเรื่องของแรงงานที่ลดลงก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับพอแรงงานมันลดลงแน่นอนครับ demand กับ supply ถ้าเรายังมีความต้องการการจ้างงานที่สูงอยู่พอแรงงานลดค่าแรงมันจะเพิ่มครับพอค่าแรงมันเพิ่มใครจะอยากจะมาลงทุนในอุตสาหกรรมที่ใช้เป็น labor intensive ใช้แรงงานสูงๆในบ้านเราถูกไหมครับสู้ไปเวียดนามดีกว่าค่าแรงถูกกว่าสู้ไปจีนดีกว่าค่าแรงถูกกว่าถูกไหมครับเขาก็จะไม่มาที่เรานะครับแล้วปัญหาอีกอันนึงที่หลายๆคนมองข้ามเลยนะครับคือเรื่องของคุณภาพของแรงงานคือถ้าเกิดทุกท่านลองไปอ่านบทวิจัยเรื่องของคุณภาพแรงงานในไทยเนี่ยครับ เป็นปัญหามากครับเพราะว่าแรงงานของไทยนะครับถูกตีตาไปแล้วว่าเป็น non skill labor ซะส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ skill labor เลยแล้วพวก non skill labor พวกนี้ครับมัน สร้าง productivity ได้ค่อนข้างต่ำนะครับเราแทบจะไม่มีเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงานหรือว่ามองไปในอนาคตเลยว่าทักษะอะไรที่จำเป็นในอนาคตเราเริ่ม ช่วงพัฒนาแรงงานนะครับให้ใส่ทักษะและ skill เรื่องนี้เข้าไปเรียกว่า เรามองข้ามเรื่องนี้ไปแบบมหาศาลเลยนะครับ แล้วเขาก็ยังมองอีกนะครับว่าในบทวิเคราะห์ต่างประเทศเนี่ยเขายังมองอีกว่านอกจากเรื่องสังคมผู้สูงอายุเรื่องของวินัยการคลังที่ผมเกริ่นเป็นตอนต้นเนี่ยครับว่าถ้ายังมีการใช้วินัยการคลังแบบติดลบแบบนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจทำเขาใช้คำว่าประชานิยมเลยนะครับเอ่อแจกเงินขนาดนี้นะครับไม่มีการลงทุน ที่มันสร้าง value added ได้ในอนาคตเนี่ยประเทศไทยก็จะติดกับดักเนี่ยไปอีกสิบปีที่เราผ่านมาแล้วสิบปีนะครับจะติดอีกสิบปีนะครับแล้วสังคมผู้สูงอายุก็ยังเป็นภาระทางการคลังที่เพิ่มต้นเริ่มต้นขึ้นด้วยนะครับถ้าไม่ได้มีการวางแผนอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ากลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่เริ่มใช้สวัสดิการรัฐนะครับจากเมื่อก่อนกลุ่ม Baby Boomer กลุ่มนี้เนี่ยเขาเคยเป็นแรงงานพอเขาเป็นแรงงานเนี่ยเขาทำงานเสียภาษีสร้าง value ให้กับประเทศสร้าง จี ดี พี จี ดี พี เติบโตอย่างมหาศาลนะครับแต่พอกลุ่มนี้เริ่มเข้าเกษียณเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นภาระทางด้านการคลังนะครับถ้าไม่ได้มีแผนทางด้านการคลังรองรับที่ดีมากพอนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นปัญหาแน่ๆนะครับอันนี้ครับก็คือภาพรวมทั้งหมดที่ว่าเฮ้ยทำไมในอดีตที่ผ่านมาเซ็ตถึงไม่ไปไหนนะครับแล้วในอนาคตก็ยังไม่เห็นภาพดังนั้นผมก็เลยแนะนำทุกคนรวมถึงบอกตัวเองด้วยนะครับว่าอาจจะต้องเริ่มศึกษาการลงทุนต่างประเทศมากขึ้นนะครับอันนี้จริงจังเลยแล้วปัจจุบันตอนนี้การลงทุนต่างประเทศไม่ได้ยากนะครับทุกคนเอ่อมีหลายๆโบรกหลายๆที่เนี่ยเปิดให้ลงทุนหุ้นที่ต่างประเทศได้โดยตรงเริ่มต้นแค่หลักร้อยครับทุกคนจริงๆหลักพันหลักหมื่นไปลงทุนนะครับแต่ว่ามันก็จะเข้าถึงข้อมูลที่เหนื่อยยากนิดนึงนะครับทุกคนเรื่องของการประกาศงบที่มันอาจจะมีแลบของเราเรื่องของภาษาเรื่องของมาตรฐานตลาดต่างๆอาจจะแตกต่างกันออกไปก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆลงทุนนะครับผมว่า ถ้ากระจายการลงทุนไปต่างประเทศได้ก็ควรกระจายนะครับแล้วส่วนตัวเองแอบเชียร์ว่าถ้าสามารถเลือกไปลงทุนหุ้นโดยตรงได้เลยนะครับไม่ว่าจะผ่าน ดี อาร์ ดี อาร์ เอ็กซ์ หรือว่าผ่านโบรกแล้วก็ให้เขาไปถือเป็นบัญชี Omnibus ได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ทำไม่ไหวก็ลองผ่านกองทุนก่อนเนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่อะไรนะครับอันนี้ผมแอบเชียร์เลยว่า อนาคตต่างประเทศดูดูมี potential มากกว่าจริงๆทั้งตลาดอเมริกา ตลาดเวียดนามตลาดอินเดียอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าน่าสนใจกว่าเยอะๆเลยนะหรือถ้าใครอยากลงหุ้นเทคก็ต้องไปตลาดอเมริกาอยู่แล้วครับ NASDAQ คือใหญ่ที่สุดนะครับทีนี้เราลองมาดูกันต่อว่าแล้วประเทศอื่นๆที่เคยเจอปัญหาแบบเราเราแน่นอนว่าปัญหาที่ประเทศไทยเราเจอเนี่ย ไม่ใช่ประเทศแรกนะครับทั้งเรื่องของสังคมผู้สูงอายุทั้งเรื่องของการขาดแคลนแรงงานเนี่ยมีบางประเทศเจอแล้วแล้วเขาก็เริ่มแก้ไขแล้วนะครับเท่าที่ผมไปส่องมาแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เขาแก้ไขเนี่ยเขาแก้ไขอย่างไรนะครับสิ่งที่เขาทำนะครับคือเขาเปิดเสรีให้มีการย้ายแรงงานแบบเสรีเลยครับซึ่งพอเราย้อนย้อนอดีตไปดูจริงมีหลากหลายประเทศเริ่มทำนะครับทำมานานแล้วด้วยว่าเอ่อบางประเทศที่ยังไม่เคยเข้าสังคมผู้สูงอายุเลยแต่เริ่มมีการเปิดเสรีให้มีการย้ายถิ่นฐานเข้าไปเป็นแรงงานเป็นคนประเทศเขาได้เลยเนี่ยเริ่มมีการทำตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดไปช่วงย้อนไปตอนดูไบสร้างประเทศตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้ครับเขาก็เปิดเสรีแรงงานเหมือนกันครับจากประชากรประมาณสองล้านคนเพิ่มมาเป็นสิบล้านคนในไม่ถึงห้าปีสิบปีครับ เขาเปิดให้คนเข้ามาเพราะเขารู้ว่าแรงงานเนี่ยต้องโอบรับแรงงานเข้ามานะครับแรงงานมีแต่จะเข้ามาทำงานสร้างรายได้ถูกไหมครับแล้วก็เก็บภาษีได้นะครับแล้วพอแรงงานเราเปิดเสรีแรงงานเข้ามาเราก็จะดึงดูดแรงงานที่มีคุณภาพเข้ามาด้วยนะครับ แล้วนอกจากคุณภาพที่ได้ปริมาณก็ยังเพิ่มนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมันได้ทั้งสองแง่มุมเนี่ย การที่มีแรงงานปั่น จี ดี พี มันก็อาจจะดึงดูดพวกของ เอฟ ดี ไอ เรื่องของ Foreign Direct Investment กลับเข้ามาตั้งฐานการผลิตแล้วถ้าเกิดแรงงานเรามีคุณภาพมากพอนะครับเอ่อโรงงานที่มาตั้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นโรงงานที่เป็นแรงงานที่เรียกว่ามีคุณภาพค่อนข้างสูงนิดนึง เราก็จะเริ่มก้าวไปในอุตสาหกรรมใหม่ๆได้มากขึ้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าพอประกาศแบบนี้นะครับแรงงานไทยออกมาโวยวายแน่นอนนะครับโวยยับยับนะครับว่าโหมาแย่งงานคนไทยทำนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะผมผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เลยคือคนแต่ละประเทศคนแต่ละชาติเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเรามีเอ่อ philosophy มีแนวคิดมีวิธีการใช้ชีวิตที่ต่างกันถูกไหมครับ เอาคนไทยลองเทียบกับคนญี่ปุ่นก็คนละเรื่อง คนไทยเทียบกับคนเยอรมันก็คนละแบบ คนไทยเทียบกับเวียดนามก็อีกแบบนึง เทียบกับลาวก็อีกแบบนึง ไปเทียบกับฝั่งอินเดียก็อีกแบบนึงครับความสู้ชีวิต วิธีการใช้ชีวิต การแข่งแย่งชิงดีเทียบกับคนจีนก็อีกแบบนึงถูกไหมครับคำคำนี้เขาเขาเขาใช้คำว่า philosophy ใช้คำว่า humanware ของแต่ละประเทศเนี่ยครับไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างที่มันชัดแล้วก็เด่นมากครับ อย่างทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วทำไมคนญี่ปุ่นกับคนเยอรมันเนี่ยครับเขาถึงแบบเป๊ะเขาถึงเก่งเรื่องแบบวิศวกรรม เก่งเรื่องเทคโนโลยีทางฝั่งนั้นทั้งเรื่อง อะไรที่มันแบบต้องการความเป๊ะเนี่ยเยอรมันญี่ปุ่นทำได้ดีนะครับ ซึ่ง philosophy เบื้องหลังหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่า humanware ของเขาประเทศของเขาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาแพ้สงครามนะครับทุกคน พอเขาแพ้สงครามปุ๊บเนี่ยเขาจะเรียกว่าประเทศเขาจะอยู่ในยุคที่แบบอดอยากครับข้าวยากหมากแพง ถึงขนาดที่ว่ามีการเล่าออกมานะครับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะกินข้าวนี่คือต้องนับเม็ดกินกันเลยนะครับ ไม่งั้นไม่พอ มันจะไม่เกิด loss มันจะต้องไม่เกิด waste เวลาอะไรมันจะต้องไม่ชิลมันจะต้องแบบคิดวิเคราะห์เพราะทุกอย่างมีค่านะครับมันเลยทำให้เทคโนโลยีหรือวิศวกรรมต่างๆของเขามีความเป๊ะ ถ้าอยากเป๊ะต้องเยอรมันต้องญี่ปุ่นในช่วงเวลาหนึ่งถูกไหมครับพอไปเทียบกับคนไทยครับที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก ชิลๆเอาเลยว่าเอาเป็นว่าประเทศไทยเราปิดประเทศไม่ตายครับทุกคนในน้ำมีปลาในนามีข้าวเคยได้ยินใช่ไหมครับพอเป็นแบบนั้นเนี่ย humanware ของเรา มันก็เลยมามาในแง่เรื่องของความไม่ต้องดิ้นรน สบายสบาย land of smile นะครับ ดังนั้นพอเวลาไปแข่งขันกับคนที่เขาอดอยากปากแห้งครับทุกคน มันก็เลยสู้ไม่ได้ครับ เพราะฝั่งนั้นเขาสู้มากกว่า เขาคิดมามากกว่า เขาจะทำอะไรเขามี logic thinking ที่ดีมากกว่า นะครับ ดังนั้นพอ humanware คนไทยแบบเนี้ยไม่เหมาะกับการแข่งขันเลยนะครับ เอาตามตรงนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแรงงานในภาพรวมนะมันเลยทำให้เราเวลาแข่งกับแรงงานต่างชาติเนี่ย หรือว่าเวลาคิดของต่างชาติเนี่ย เราเลยสู้ไม่ได้ครับ ซึ่งเรื่องนี้พิสูจกันมาแบบเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับว่า จริงๆ คนไทยไม่ได้ไม่เก่งนะครับ เก่ง แต่ว่าเรื่องของ philosophy หรือว่า humanware ที่เราผ่านมานั่นแหละครับ เราไม่เคยแพ้สงคราม เราต้องแบบจ่ายค่าปฏิกรณ์สงครามเขายากอดยากหมากแพงเลยนะ อาจจะมีช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแต่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับทุกคนเราผลิตเราทำทุกอย่างได้นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนไปดูประเทศที่เป็นเกษตรกรจริงๆนะครับ เกษตรกรประเทศที่มีการทำการเกษตรในน้ำมีปลาในนามีข้าวโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะออกมาแบบทรงๆนี้หมดเลย แต่ประเทศที่แบบอากาศหนาว ไม่มีทรัพยากร บ้านเป็นภูเขา ต้องดิ้นรนต้องกัดสู้นะครับเขาจะมีแบบเทคโนโลยีเขาจะมีหลักคิดเขาจะมีความเป๊ะที่แตกต่างกันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเปิดให้แรงงานเข้ามาแข่งแล้วเกิดการแข่งขันคนไทยมีการปรับตัวบ้างเนี่ยผมว่าจะทำให้แบบยกแบบยกบาร์ของ ของคุณภาพเนี่ยขึ้นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับและอย่างหนึ่งที่แอบเชียร์แอบเชียร์นะผมลองอ่านบทวิเคราะห์ของหลายๆโบรกมานะครับแอบเชียร์อันนี้เห็นด้วยเลยคือ เอ่อเปิดให้มีการแข่งขันภาคบริการเพิ่มเติมครับคือภาค service เนี่ยผมว่าภาค manufacturing บ้านเราตอนนี้ไม่ไหวครับแต่ภาค service เนี่ยผมว่าบ้านเราไม่แพ้ใครนะครับเรื่องของ service ไม้เรื่องของอะไรเงี้ยซึ่งภาค service ตอนนี้มันกิน จี ดี พี ประมาณมันเป็นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ถ้าไปดูภาคภาคแบบอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วเขามีการดันภาค service จริงๆอย่างฝั่งยุโรปบางประเทศเนี่ยเขาดันไปถึงเจ็ดสิบนะครับผมว่าเราต้องมาโฟกัสเรื่องของ service นะครับแล้วให้เกิดการแข่งขันจริงจังอย่าให้มีการผูกขาดครับยิ่งคุณภาพ service ดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวค้าปลีกสุขภาพสื่อสารการขนส่งหรือว่าพวกวิชาชีพที่เป็น high skill labor ต่างๆเนี่ยเอาให้จัดเต็มเลยครับทุกคนพอเกิดการแข่งขันปุ๊บเดี๋ยวคุณภาพมันจะมาแล้วคนที่แข่งขันไม่ได้แข่งขันไม่ไหวเนี่ยเขาจะเริ่มเกิดการปรับตัวครับแต่ถ้าเกิดตอนนี้เขายังรู้สึกว่าไม่มีการแข่งขันก็ชิลๆก็ยังอยู่ได้กินสบายได้มันจะไม่เกิดการพัฒนาครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่าบ้านเราทำได้แน่ๆแล้วก็ผมว่าทุกคนเห็นนะครับก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเชิงส่วนบุคคลเชิงนโยบายต่างๆนะครับการคอร์รัปชันในเชิงเศรษฐศาสตร์เกิด deadweight loss เกิดสูญเสียกับทางสังคมเนี่ยใหญ่มหาศาลนะครับมันเป็นประโยชน์ส่วนกลุ่มบุคคลจริงๆแต่ว่ามันเกิด loss ขนาดใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยว่าอย่างไรนะครับไม่รู้ว่าในแง่หนึ่งคือเราเป็นนักลงทุนตัวเล็กๆแล้วครับเราเป็นประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งผมว่าเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์หรือมีอำนาจในการจะไปผลักดันให้ตลาดหุ้นมันวิ่งไปหรอกครับแต่ในในฐานะลงทุนเราสามารถวิเคราะห์ได้นะครับเงินที่เราหามาเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาไปวางที่ไหนนะครับซึ่งถ้าเกิดถามผมผมคงลดสัดส่วนในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยลงพอสมควรแล้วก็เริ่มเปิดใจแล้วก็เริ่มมองตลาดหุ้นต่างประเทศที่แบบไปลงทุนโดยตรงอ่ะมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขารู้นะครับว่าเรากำลังจะไปลงทุนต่างประเทศกันเยอะดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาทุกคนก็จะเห็นครับว่าจะเริ่มมีข่าวเรื่องของการเก็บรายได้เก็บภาษีจากรายได้ที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วในช่วงปลายปีที่แล้วถ้าทุกคนลงทุนอยู่ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเขาจะมีการเก็บรายได้จากการเทรดมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นมันสะท้อนมาทุกอย่างเลยครับว่าเขารู้เขาเห็นว่าเรากำลังเอาเงินไปลงทุนต่างประเทศกันทุกคนกำลังแห่เอาเงินไปลงทุนต่างประเทศกันซึ่งมันไม่เป็นภาพภาพดีกับตลาดหุ้นไทยเลยนะครับแล้วก็ การที่เขาเก็บภาษีมากขึ้นก็เป็นการสะท้อนเหมือนกันว่าภาระรายจ่ายของการคลังเนี่ยกำลังจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตเขาเลยต้องรีบเตรียมแผนหาภาษีเพิ่มเติมแล้วกันนะครับแล้วผมเองก็เชื่อว่าในอนาคตไม่ไกลเกินรอครับเดี๋ยวภาษีมูลค่าเพิ่มที่มันเคยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกกฎหมายพิเศษกดมาเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วต่ออายุมาเรื่อยๆเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าถ้าวินัยทางการคลังยังเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราอาจจะเห็น แวต เพิ่มขึ้นเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ และกลับไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับไม่ใช่เรื่องที่เกินไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรจริงๆอยากให้คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันละกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครคอมเมนต์มาแบบอีโก้มากๆผมอาจจะขออนุญาตแบนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆไอ้เรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็เป็นการวิเคราะห์เห็นต่างได้ไม่มีไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกครับแต่ว่าผมว่าเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันความคิดผมอาจจะถูกก็ได้ความคิดคุณอาจจะถูกก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วยังไงรอให้ตลาดเป็นผู้เฉลยครับไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเรื่องนี้นะครับยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันแบบสร้างสรรค์แล้วกันนะครับให้ข้อมูลซึ่งกันและกันอยากให้ Money Buffalo Podcast เป็นอีกช่องทางนึงที่แบ่งปันเรื่องราวทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการเงินเรื่องของการลงทุนอีกช่องทางนึงอีกเป็นอีกพื้นที่หนึ่งละกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าพอดแคสต์ที่เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ